สวัสดีครับ ช่องสวนเกษตรทั่วทีปวันนี้จะพาทุกท่านนะครับ มาดูแปลงหอมนะครับ ซึ่งวันนี้ กำลังเก็บหอมนะครับ ซึ่ง ถึงกำหนด เก็บผลผลิตพอดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสถานการณ์ราคาหอม ตอนนี้หน้าหน้าสวนเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลกันครับ ครับนาตินหลอดสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
<laughs> ทำอะไรครับนี่
โอ้ล้างหอมครับ
โอ้เป็นไงครับราคาปัจจุบันนี่ดีไหม
ราคาปัจจุบันถือว่าดี
เริ่มขึ้นใช่ไหมครับ
เริ่มขึ้นแล้ว
เอออันนี้เก็บได้กี่วันครับนี่
อันนี้เก็บประมาณสี่ห้าวันแล้ว
แต่สี่ห้าวันแล้ว
ได้สี่ห้าวัน
อ่าเราเราเก็บมาแล้วกี่เข่งครับนี่
บางครั้งก็สองเข่งบ้างสามเข่ง
อืม
ประมาณนี้แหละเพราะว่าหอมไม่เสมอ
อืม
หอมหน้าร้อนไม่เสมอ
เราก็เก็บเฉพาะต้นที่มันโตที่สุดก่อนเนาะ
ใช่
อ่า ครับ แล้ว ราคาเป็นไงบ้างครับตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่กี่บาท
ตอนนี้นาสวนก็ประมาณสี่สิบบาท
โลละสี่สิบบาท
โลละสี่สิบบาท
อืมถือว่าอยู่กลางๆไหม
ถือว่า ถือว่าปานกลาง
อ่า อ่าครับราคาของแต่ละที่ก็อาจจะไม่เท่ากันเนาะแต่แต่ราคาที่ผมบอกก็คือ
ครับ
ของอำเภอเสิงสาง
ครับ
นะครับ ราคาสี่สิบบาทหมายถึงหน้าสวนใช่ไหมครับนี่
ครับนาสวน
อ๋อ อาจจะไปขายตลาดใหญ่ก็อาจจะสูงกว่านี้หน่อย
สูงกว่านี้ประมาณห้าสิบหกสิบประมาณนั้น
อืมครับ สถานการณ์ราคาน่าจะขึ้นกว่านี้ไหมครับ
น่าจะขึ้นกว่านี้
อืม
เพราะว่ามันมันทำยากหน้าร้อนด้วย
อืมครับ
ทำยาก
อ่า
หอมไม่โต
หอมไม่ค่อยโต
ครับ
อ่า มันมันต้องดูแล มากกว่าปกติใช่ไหมครับ
ใช่ต้องดูแลมากกว่า
กว่ากว่าหน้าหนาว
ปกติ ครับ หน้าหนาวนี่ไม่ต้องดูแลอะไรมาก แต่ราคาก็ถูกเนาะ
เออ แค่แค่ปลูกยังไงก็เกิดใช่ไหมหน้าหนาวนี่
ครับ ยังไงก็เกิดยังไงก็ได้ถอนหมด
แล้วถ้าคนจะปลูกหอมช่วงนี้เนี่ยน่าปลูกไหมครับ
น่าปลูกเลย
อืมปลูกช่วงนี้ได้เลย
เพราะว่าเพราะว่าราคาไม่ต่ำกว่านี้แล้ว
อืมจะสูงขึ้น
มีแต่สูงขึ้น
คือปัจจัยที่ทำให้ราคาสูง เริ่มสูงขึ้นเนี่ยเพราะอะไรครับ
เพราะว่ามันร้อน
ในความคิดของนาติมหลอดนี่
มันร้อนแล้วก็ แรงก็เยอะด้วย เพลี้ยแมลงหมดนี้ มันดูแลยาก
ผลผลิตเลยออกน้อย
ครับ
อีกส่วนหนึ่ง ความต้องการของผู้บริโภคผู้บริโภคก็น่าจะเพิ่มขึ้นด้วยเนาะ
ครับ
ยิ่งสงกรานต์นี่น่าจะสูงอยู่เนาะ
สงกรานต์นี่สูง
เพราะว่าเทศกาล มีอะไรแนะนำ คนที่อยากปลูกหอมช่วงนี้ไหมครับ
ก็ไม่มีอะไรมากนะมัน มันก็ถือว่า ใช้ได้นะ ราคาขนาดนี้
ครับ
<laughs> ถือว่า อืมพอไปได้
อ่าครับถ้าใครสนใจเกี่ยวกับหอมนะครับก็ผมก็มีหลายคลิป นะครับในช่องสวนเกษตรทั่วทีปนะครับก็ไป ค้นคว้าดูนะครับไม่ว่าจะเป็นการเตรียมแปลงเนาะอ่าผมทำไปแล้วครับแล้วก็การดูแล
<laughs> ครับ
ต้นหอมนะครับระยะ แต่งตัวแหละเนาะผมก็ทำไปแล้วครับถ้าหากท่านใดสนใจ จะหาความรู้ก็ดูในช่องได้นะครับ อ่าวันนี้ก็ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ